ผมฮั่นอิสริยะครับผม ส่วนอันนี้คุณแม่ผมเอง
ค่ะ
แนะนำตัวครับ
ณัฐลินค่ะ
คือจริงๆอ่ะแรกสุดเนี่ย ผมอยากให้เขาอ่ะสวยขึ้น คือปกติบอกก่อนเลยว่าเขาเป็นคนไม่ค่อยออกจากบ้านไปไหนมาไหน เขาไม่ออกเลย ถ้าแบบเขาไม่มั่นใจเขาไม่แต่งหน้าเขาไม่พร้อมเขาก็จะไม่ออกไปไหนกับผมเลย แต่ผมเชื่อผมเชื่อผมเชื่อถ้า <laughs> ไม่ถ้าเกิดอันเนี้ยเขาโอเค ผมว่าเขาไปแน่นอนอะไรเงี้ย
ค่ะ จะพาไปทานข้าวบอกเอ้าทำไมมาตรงนี้ล่ะก็เลยบอกเอ๊ะทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์แล้วก็บอกเซอร์ไพรส์อีกแล้วเหรอ
พามาทำตัว Thermage ซี พี ที ครับ
ก็เห็นลูกเขาบอกว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ดีอย่างนั้นอย่างนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะดียังไงฉันยังไม่รู้เลย <laughs> นั่นแหละค่ะถ้าถามว่าทำทำไมผู้หญิงเราก็ชอบดูดีนะเราก็อยากจะใส่เสื้อยืดกางเกงยีนหน้าเปลือยๆมันก็ทำไม่ได้ไม่ใช่ไปปฏิบัติธรรม
ผมจะทำอะไรผมจะทำเลย ถ้าแบบอยากจะหอมจะอะไรอย่างเงี้ย มีความเชื่อว่าเราไม่รู้ว่าอยู่ดีพรุ่งนี้จะอยู่ด้วยกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ก็จะทำตลอด แล้วก็ทุกครั้งที่ดูแลได้ก็จะดูแลให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับผม
ไม่ไม่มีชีวิตวัยรุ่นเพราะทำงานเป็นช่วงเวลาที่ตอนนั้นเราทำมาเยอะแล้วพอมาถึงจุดนี้เนี่ยลูกเขาให้พักก็ไปแอบทำพอเขารู้บอกหยุดเลยไม่ต้องมีหน้าที่อยู่อย่างเดียวรักมาก <laughs> วันไหนเหนื่อยไม่ไม่คือเหนื่อยนะแต่ว่า คือเขาเป็นทุกสิ่งของเราไงตอนนี้หมดห่วงแล้วเขาก็งามตามความคิดความอ่านของเขาที่เราได้ปลูกฝังลงไปแล้วอะ
เพศแม่เป็นเพศที่เป็นผู้หญิง ผู้หญิงก็จะมีรักสวยรักงาม แต่สิ่งหนึ่งที่จะไม่พูดออกมาเลย ก็คือถ้าอะไรที่ทำให้ลูกลำบาก เขาจะ เขาจะไม่พูดออกมาหรอก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำให้เขาโดยที่แบบเราไม่ต้องพูดไม่ต้องบอกเนี่ย ความสุขเหล่านี้มัน เป็นสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ แล้วก็ผมแค่อยากทำให้เขาอะไรเงี้ยครับ